สวัสดีจ้า เลิกงานแล้ว ลมแฮงแฮง ก็เลยย่างใกล้ฮอดบ้านแล้ว เลยย่าง จนว่าสิพัดรถไป ได้เอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งลมแฮงคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปั่นจักรยานบ่ได้นี่ เมื่อกี้นี่ ขนาดจอดอยู่ก็ยังอัน ลมเนาะจ้ะเนาะ ลมมันแฮงแหม ลมมันแฮงคักแฮงแน่อีหลีเด้ ปั่นจักรยานก็ยาก อันนี้สิปั่นเลยบัดนี้ เลยทางรถไฟแล้ว มันคาทางรถไฟอยู่ อย่าฟ้าวเบียกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถข่อยก็เบรก คือจั่งอันนี้แถวนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบรกรถนะ มันคือจั่งติดล้อคักแน่แท้ ตานี่แท้ ใกล้ฮอดบ้านแล้วเด้จ้ะ แต่ลมแฮง จูงมาคราวเดียวนึงก็สิล้มแล้ว ทางเมือบ้าน ของบ้านเขาเจ้า เบิ่งลมติล่ะ ลมแฮงแฮง เบิ่งง่าไม้ ลม ลมแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ สิฮอดบ้านแล้วจ้า แต่ว่าลมเป็นตาหน่าย ฮอดบ้านแล้วจ้า แต่ลมแฮงคักอีหลี เนาะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง เบิ่งเต็นท์พ่อใหญ่กล้วยงอแงงอแงอยู่ วันเสาร์อาทิตย์นี่ว่าสิรื้ออยู่ มาจะพาไปเบิ่งว่าแอปเปิลมันยังบ่เบิ่งคุข่อยปลิวไปทั่วเลย ป๊าดคุงุ้มไว้ปลิวไปทั่วเลย พาไปเบิ่งแอปเปิลว่ามันยังบ่ หล่นเบิดละวะ ฝนตก 2-3 มื้อ มีอยู่แต่มีห่างๆ แพร่ร่อนเบิดละจ้ะ โลนลงเบิด เน่าถิ่มเบิดละพุ่น นี่ก็นี่แล้ว อันนี้ รถเขาเจ้าเอาอันนั้นมาส่ง แผ่นแหลที่เขาอันนี้ความร้อนมาจ้ะ สิให้เบิ่งเห็ดจ้ะ เห็ด ให้เบิ่งเห็ด เห็ดอีหยังบอกผู้ข้านะจ้า เห็ดอีหยังนี่ เบิ่ง เห็ดอีหยัง คือเห็ดคำประยูนเนาะ แต่ก็คือสิบ่แม่นดอก คือ เสียงรถจ้ะ เสียงรถ เอาคาอยู่วันมาไว้อยู่ แต่ว่ามันบ่ขึ้นจักเทื่อ 2-3 ปีแล้ว มีแต่เห็ดกินบ่ได้ขึ้นเต็มอยู่ แล้วก็ยาวแหน่เด้อ อันเครื่องอัน เครื่องไอ้ตัดหญ้าเสีย เบิ่งดอก ดอกกุหลาบ เอาคุมาไว้ก่อน ลมแฮงโพด ลมแฮง ดอกไม้นี่ก็เหี่ยวเบิดแล้วเนาะ ดอกไม้หน้าหนาว เลิกงานแล้วก็เอามาให้เบิ่งรอบบ้านนะจ๊ะ มาหักออก เครื่องตัดหญ้าเสีย ตัดบ่ได้ พ่อใหญ่เลยบ่ได้ตัดหญ้า บรรยากาศมาให้เบิ่งรอบบ้าน ลมแฮงเบิ่ง ลม ลมแฮงคักแฮงแน่ อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อจ้ะ มันขึ้นว่าผักอีหยังมันขึ้น ยังบ่ทันได้หว่านอีหยังดอก มันเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ เข้าหน้าหนาวแล้ว มาเบิ่งบ้านฮ้อน มีหยังแหน่ โอ้ โอ้ย ได้กินตำแตงแล้วจ้ะ มีแตงอยู่นี่ ได้กินตำแตงแล้วนี่ แตงสองหน่วย แค่นี้ก็อิ่มแล้วนี่ กินตำแตงนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ มะเขือเทศ ตะไคร้ มันหนาวแล้วจ้ะ มันก็มีแค่นี้ละ อันนี้ก็สิได้เอาขึ้นบ้านอยู่นี่ ตะไคร้ใส่กระถาง สิได้เอาขึ้นบ้านแล้ว อ๋อ สิได้กินตำแตงแล้วจ้ะ ตำแตงสองหน่วยนะจ๊ะ ผักบุ้งกะอันนี้เบิดแล้วล่ะนี่ แต่ว่าอยู่ทางบ้านงามๆ มันหนาวแล้วเนาะจ้ะ ไปเปิดกัน ลมแฮงมื้อนี้ ได้แตงสองหน่วย ตำแตงเบิ่งลมเบิ่งจ้ะ ลมแฮง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เอาบรรยากาศลมแฮงมาให้เบิ่งจ้า สวัสดีจ้า